เฮ้ชนะ
บ่เห็นเอาบ่เห็นบ่เห็น ตาเหลือนอีหลีว่ะเฮ็ดอิหยังหั่นฮะล่ะคือมีเงินแท้มีเงินบัดใดก็สินักเลงใส่กูอีกวันนั้นล่ะน้อบัดนี้เนาะมีเงินบัดใดก็สิลิกงิกลิกงิกอีกแล้วเนาะผู้ใดให้เงินฮะผู้ใดให้เงิน กินหมูบ่ <laughs> มาล่ะเมื่อเดะนี่นี่แหล้วมันกวนจั่งซี้แหล้วอย่าไปหาเด้อ
จานหรือว่าเราไปหา
นี่แหล้วนี่แหล้วเจ้มันกวนจั่งซี้แหล้วบ่ได้เป็นนางเอกจั่งซั้นน่ะ
เอาคนอุ่นหยดเป็น
อิหยังเกาะ
หาอุ่นหยดเป็น
บ่เป็นให้แล้วบ่มาเว้ากูสูนแท้บัดมีเงิน
ว่า อีจ้า
มีเงินมื้อใดก็สิเป็นนักเลงจั่งซี้ล่ะก็สิเป็นตัวโกงจั่งซี้ล่ะ
อย่าให้แม่มัน
บ่ให้มันดอก
มันไปมันแสบว่า
มื้อนั้นไป ขอเป็นแหน่ขี้แพงหลายไปว่าเราเสยแบบนี้มันก็บ่ได้แล้ว
เอาใหญ่
เซาบัดนี้สิไปตลาดแล้วสิไปเซเว่นมื้อนี้
ไปด้วยอันนี้ราชได้ไปอำเภอกับโตตับ
ไปกับไผอะ
ผู้ใดสิพาไป
ไปกับอันนนกับป้าแบนกับตะเกียน
พูด เดี๋ยว เจ๊แม่นบ่
ไปบุแดง
ฮึ ฮึมันฝัน
กับอังกับตลาด
ฝันบ่นี่
นั่นเขา
ฝันเด้นี่
ได้ฝัน
ว่าแล้วมีเงินยามใดมันสิลิกงิกลิกงิก
อืม
ซุมบ่สวยลิซ่าเด้อาจ้อย
ผู้ใดขี่มาปีรถท่าน
ผู้ใดขี่มา
ฮะ
มาถิ่มไป
นี่แหละขี่รถกูมาล่ะก็ พากันไปซุ่มกันนำหารถบัดเช้าก็บ่เห็น
เขาขี่มา
ฮะ
เอาไปถิ่มไว้คอยขี่มา
ลิซ่าอยู่เรือนบ่หาลิซ่าดอก
ตะเกียน อืมไม่ไงเราจะได้ไปตอนหน้า
พากันไปไปย่างไปย่างมาที่
ไปโลดค่ะ
นำ
สิไปหานิชาดอกค่ะ
แม่ไปโดดอีริชาลาลำดำ
ก็ช่างมันสวยคือเก่าเขาทาแป้งขาวแต่ด้วย ซุมหน้าบ่ล้างน้ำบ่อาบนี่มันมัน
เราจะมุได้จะที่อาบ
ดีแล้วมันหนัก ซุมหน้าบ่ล้างน้ำบ่อาบ
เป็นหยังคือบ่กินกับข้าวน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ฟันบ่แปรง
ฮะคือบ่กินกับข้าวน่ะไปกินกับเตดิน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้กี่แบนฟันแล้วก็แจกกำปูนอาบน้ำแบนฟันง่ายง่ายแล้วก็แค่แล้วก็อาบน้ำแล้วก็แจกกำปูนจนสวยสวยสวย
เอาฟังพี่บ้าป่วยวะ อือ
แล้วก็ถ้าเอฟจากที่จะก็จะไปกาลา
เฮ้ย
ไปหานิชาดีกว่าซั้น
ไปโลดดิชาดิชานาดำน้ำมาท่าเล็บติด
<laughs> เนี่ยนี่แม่เขาอยู่นี่ยังว่าให้เขาอยู่นี่ <laughs>
เจ้าของนั่นล่ะหน้าดำๆหน้าบ่ล้างรอบน้ำได้สิบรอบแล้วน้ำก็บ่อาบเข้าจมูกน้ำก็บ่อาบ
ซุมน้ำบ่อาบเลย น้ำบ่อาบ กระดูก กระดูกบ่ล้าง
นี่หนูสอบว่านี่นี่หนูมันหนาวได้ละมีแต่ตุ่ม
ฟันก็บ่แปรง
ซุมบ่สวย ไปหาไปหานิชาดอก
ทาง
มี
ได้อยากไปหาก็
นิชาก็หน้าขาวแล้วบ่อาจ้อยนิชาล้างหน้าแล้วบ่
ล้างแล้ว
เอ้ยหอมตุรวยตุรวยพู้นแหล้ว
เมื่อไรอยากไปหาก็เก่า
ซุมนี้บ่กล้าดมเด้อผมบ่กล้าหอมปานใดเดะ <laughs> ลางเที่ยมันสสวยบ่อยากอาบน้ำจั่งใดหนิ บ่สวย
พูดอะตัวแมน
มันบ่สวยอะ แป้งก็บ่ทาเดี๋ยวนี้
นี่หนูไปตอนเอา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 แม่ช้าโหลไปหน้าเอก
บ่สิไปเอามิ ไปเอานิชานี่
ไป พูด
อย่ามาสั่งอย่ามาบงการอย่ามายากนำ
กับเล็กกี้
แม่น
เอาเด้อไปบอกเล็กกี้ใน
เป็น บ่ต้องไปหั้นเลย
ไปขึ้นเล็กกี้ไป
ว่าให้นิชาแล้ว
อาจารย์มัน
สิบอกนิชา
ไปขึ้นไปขึ้นอ่ะ ไปขึ้นเล็กกี้เลยน้ำไม่ได้ไปน้ำมันลี
สนใจบ่สนใจ
ไปลง
ไปหาคนสวยดอก ติ๊งดิง
ต้องเอาเลย
<laughs> นิชา นิชา
นี่จะต้องไปแน่นุ่นโอ
อย่าไปฟังเด้อ เด้อซุมบ่สวยนั่น <laughs> เห็นบ่ อย่าไปฟังเด้อมันซุมบ่สวยดอก ไปไกลไกลโลด
โอ้
เบิ่งการเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อยากเจอบ่อยากเจอบ่
บัดเจ็บ
ไปบ่ หนี
ทำมาว่า
มาล่อแหลบ่ เว้าดีนำแฮ่งทะลึ่งบัด ตู้กุ้งอยู่นี่ล่ะต่อไปห้ามไปหา
ไปหาคือเก่า
ไปมึง อยู่ลำมึง หามึง เนาะนิสาเนาะเมษา
แม่แม่นะนุ่นโดดนะไม่ได้เงี้ยเดียวกันนุ่นโดดไปกรุงเทพโดด
<laughs> จงมาสั่งกูดอก
ไปมันนี้โดด
สิไปเรื่องใดก็เรื่องของกูอะ
นี่ตุนโดดไอ้ล่ะสิดูดังในตุน
ไปอยู่โลดไปดมเอาโลดกันโลด
กันกันดูว่าเลยล่ะไอ้ล่ะไอ้ล่ะไอ้ไอ้ล่ะ
หมั่นไส้มึงเด้เว้าเรื่องนี้มึง หุบปากบ่
ไอ้ล่ะฟอนไอ้ล่ะฟอนฟอนบุญมันไฟ อืมไอ้ล่ะ ฟอนฟอนอืมเตรียมตอนหาร
เฮ็ดจั่งใด
บุญมันไฟ
มีเงินยามใดดิกยิกดิกยิก หมั่นไส้นัก ตึ้ง <laughs> ยาย
แล้วเออไป
<laughs> ยาย หมดเต็มอยู่พู้นลุกลุก
โอ้ยบีบน้ำตาแล้ววันนี้
อื้อ ปัดออก เฮ้ยบ่สวยดอก เซาเบิ่งมัน เนาะ พี่
หืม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 